สวัสดีทุกคนกันเลยครับวันนี้กับผม JourneyX1 วันนี้อยู่คลิปขโมย M1000 1 วัน บอกเลยคลิปนี้โคตรตึงรถตึงตึงรถโคตรแพง คลิปนี้จะเป็นยังไงมาเราดูกันครับทุกคนมาดูซิว่ารถของใคร โอ้ย ทุกคนเห็นนั่นปะ วันนี้ เรามาขับ M1000 ของเฟรมยานเองนี่ IG ตรงนี้ เดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค รถเยอะจังงั้นเดี๋ยวเราเรื่องยกรถก่อนดีกว่าทุกคน แป๊บนึงนะจ๊ะ นี่ โหรถเฟรมย่ามันช่างสวยจริงๆเอาสงสัยว่าทำไมผมต้องย้ายมาจากตรงนู้นมาตรงนี้ คือตรงนั้นเห็นกระจกว่าเป็นห้องคนเว้ยผมกลัวมันเช้าเกินตอนนี้แล้วสตาร์ทแล้วแบบเขาจะตื่นกันเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน โอ้ย แล้วมัน cold start ด้วยไง ฮึบ ทุกคนมาดูกันว่าตอนเช้าจะเป็นไง โอ้โห เห็นหน้าแล้วจอไม่เรืองแสงจัด ฟึบ ไอ้เหี้ยกูเกรงใจชาวบ้านเขาอ่ะ โอ้โห โอเค cold start นะ1 2 3โห เฮ้ย ต้องรอรอบตกก่อนเนี่ย โอ้ย เกรงใจป่ะ อ้าวตกแล้วเริ่มตกแล้ว โอเค แม่งดังจัดเลยทุกคน โอ้โห ไปกันละกัน ก็คลิปนี้เป็นการขโมย M1000 นะครับแต่ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าเฟรมย่า เป็น S1000 ตัวเดิมไม่แหละแต่แค่มาใส่ fairing M1000 เฉยๆ ใช่ ก็ feel เป็นไงน่ะ ถ้านั่งก็ดี feel เท่ดี <laughs> ไปกันทุกคน ขับเรื่อยๆเดี๋ยวคนด่าเขาจะหลับจะนอนกันเช้าอยู่เลย แต่เราก็ไม่ขับเร็วหรอกเพราะมันไม่ใช่รถเราเองถูกปะล่ะ เรื่อยๆครับ มันก็ปล่อยไหลเรื่อยๆ ทุกคนรู้ไหมว่าความ30ของคนรถคันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่งผมแม่งขับอยู่จะเกือบ100แล้ว ว่ารวบอะไรแบบเกิดขึ้นไวมากเลยเว้ย แต่ก็อย่างว่าดูพัน โอ้โห มันช่าง Amazing จริงๆ ไปกันครับทุกคน เรื่อยๆเราไม่รีบเราไม่รีบเราขับชิวๆเอา feel พอเอา feel พอ แต่เวลาที่ผมน่าจะมีด่านหรือเปล่าประมาณ9 โมงอะตอนเนี้ย อาจจะมีด่านก็ได้ ไปตรงนู้นเลย ไฟเลี้ยวนู้นเปิดยากนะคันนี้ ทุกคนฟังเสียงเราผมน่าจะเอาโอ้ลือเลยเรื่องนี้น่าจะเอาไมค์อีกไมค์หนึ่งมาแปะไว้ตรงกางเกง มันจะได้ยินเสียงท่อลั่นๆหน่อย เว้ยพอตอนสตาร์ทคันนี้น่าจะลั่นจัดเลยอะ แต่สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือ เจ็บไข่จัง เมื่อกี้ ตอนเบรก โอ้โห หดหู่มาก แต่เราไม่ขับสบายนะเว้ยคือว่าคันเร่งมัน smooth มากเลยอะ เอาจริงคลิปนี้คงไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอก ใช่ ผมก็แค่ขโมยมาในเวลาสั้นๆแต่ทำไมมันจอดอยู่คอนโดวะ <laughs> ไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเล่า ขโมยขโมยขโมย1 วันครับว่า YouTube มันอ้างได้ทุกอย่างนาน <laughs> แต่รถขับดีไอ้เอาจริงไม่พาแม่งขับดีทุกคัน shifter แม่งนุ่มจัดเลย เบรกมันก็ดีจัดเลย มันจะดีทุกอย่างนี้ไม่ได้นะ บาย ล่อมันเหลือจัดเลย เป็นระบบในเกียร์3เกียร์4ขึ้นเกียร์4นั่นน่ะ โอ้โห หดหูจัด เราไม่กล้าเล่นหรอก <laughs> ไม่ใช่รถเรา เราต้องยูเทิร์นรถ ขอไว้หน่อยครับพี่ ขอบคุณครับ feel เดียวจะแม่แล้วขับหล่อได้เลยด้วยเฮ้ยตดด้วยกะ โอ้โหตดด้วย โอ้โห ชอบอ่ะ แต่ผมชอบ shifter มาก นุ่มอ่ะนุ่มจัดเลย get ไหมเอาจริงเลย shifter ผมเป็น shifter แต่งรถผมอ่ะผมมาขับคันไหนที่เป็น shifter ศูนย์ยังไงแม่งก็ดีกว่าทุกคันเลยเว้ยเอาจริงๆ <laughs> เดี๋ยวลองเปิดเบาๆดิ เนี่ยเป็นไงโคตรแรงอ่ะ เออ ขอลองสักนิดนะครับเฟรมย่า ผมอยากรู้ feel ว่าความเร็ว300ประมาณไหน อ๋อ นอน ขอลองนิดนึงพี่เฟรม ผมเปิดไม่แรงเลยนะ เปิดนิดเดียวเองรถแม่งแรงเกิน <laughs> โห โห มันโคตรแรงอ่ะ เปิดเบาๆเอง โอ้ยกูเปิดครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้แต่แรงจัด เกียร์หกก็แล้วเฮ้ยแล้วเปิดเกียร์หกอ่ะกูไม่เห็น โอ้ ทุกคนดูดิเกียร์หกเองขนาดนี้แหละพอ ไม่ใช่รถเราขับดีๆไอ้ชาย โอ้เลี้ยวตรงนี้ โอ้ทุกคน รถแม่งตดหยาบมาก <laughs> โอ้ทุกคน มุมมองตรงนี้ เป็นบ้านคน ผมต้องไปเข้าสตูไงเข้าสตูดิโอ แต่ต้องมาทางนี้ โอ้ แต่รถมัน feel ดีมากเลย ผมขับก็ตอนนี้ไม่มีอาการปวดลงปวดหลังแล้วมันขับสบายมากนะผมเอื้อมตูดไปข้างหลังได้ยังได้เลยอ่ะ ถ้ามันรู้สึกหมอบขึ้นแต่ถ้าอยากหมอบก็ไปตรงเขาเรียกว่าหำชนถัง แต่ถ้าเราถอยไปข้างหลังนะมันก็จะรู้สึกหมอบกว่าเดิม เท่จัดเลยอ่ะ ทุกคน ผมแบบ เอ๊ะบ้านนั้นเป็นรถที่ดีเลยจริงมัน smooth มันนุ่มมันทุกอย่างมันดีไปหมด แต่ที่ว่าสุดท้ายยังไงงบก็ไม่ถึงหรอก ต้องเหลือเว้ย <laughs> เศร้าจัง อยากเป็นมหาเศรษฐีพันล้านจัง ผมจะซื้อรถที่ FC ทุกคันเลย <laughs> มีเงินขนาดนั้นน่ะแม่งแต่แบบเราไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วผมก็ไปแจกจ่ายเลยแล้วก็ทำช่องเกี่ยวกับมอไซค์อย่างเงี้ย ซื้อแจกให้หมดเลย <laughs> บ้าไปแล้วแซงได้ปะเนี่ยขออนุญาตแซงนะพี่อยากรู้ feel รถ โอเค ไวดิรถผมแม่งงั้นไม่เกือบ10 วิอะ <laughs> โอเคเดี๋ยว ผมถึงสตูแล้วเดี๋ยวขอตัดภาพ อะไรไปก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเจอกันฉากต่อไป let's go เอ๊ะ แปลกๆขโมย M1000 แล้วทำไมมันมาใกล้เป็นคันนี้ได้เนี่ย GT ตัวแรงว้า ผมโดนขโมย M1000 ต่อครับทุกคน ยังไม่ไปถึงไหนเลยโดนขโมยไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไง ตกดึกเราก็จะได้ขโมยต่ออีกรอบหนึ่ง บอกเลยโคตรเฟี้ยว แต่ว่าเราก็เปลี่ยน feel ไง เรา เปลี่ยน feel จาก M1000 พวกรถคัสต่างๆนะมาขับออโต้นี่ดูดิ โคตรสบายโอ้ไปไหลชิวๆโอ้รถไม่ดับ ทรงโอ้โหข้างหลังฝนมันจะตกเลย ทรงผมแบบ โคตรเท่ครับออโต้อ้าว ทุกคนดูคันนี้ด้วยโคตรแรง ว้าวว้าว ผมจะเตะเกียร์ไม่หยุดเลยเนี่ยขาผมเมื่อกี้ โอ้จะบ้าตาย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ โอ้ ย เฮ้ย feel ดีว่ะชอบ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 แล้วคนดูรถนะ แบบ โคตรง่ายอ้าว ว้าว มันง่ายมากเลยมันดีก็อยากได้ออโต้อย่างนี้มากค่ะว่าโคตรสบายจะได้เวฟสักคันอ่ะ โต้เพิ่งเห็นมันมีโอ eco ด้วยเห็นไหม ดูดิ โคตรเท่ โอ้ย เอ้า ไปยัง eco อยู่เดี๋ยวไม่ใช่ eco ถึงเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ40 eco อยู่60ก็ยัง eco ประมาณ45ไว้50เมื่อกี้ประมาณ50ก็ยัง eco อยู่ ลองดูสักแป๊บเออ S1000 มี eco ปะเนี่ย แต่ถ้าเปิดสุดมันก็มีอ๋อน่าอยู่ที่คันเร่งแน่เลยเปิดมาครึ่งหนึ่งมั้ง จะมี eco อยู่ เฟิร์บแล้วก็ เปิดเอก หมดเส้นก่อน เศร้าจังหลังมองไม่มีผู้ใด นี่ GT ตัวแรงเดี๋ยวรอ M1000 มา เดี๋ยวเราดูกันว่าจะ ใครเป็นคนขับขโมยต่อจากขโมยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนั่งรอทุกคนก่อนร้อนมากเลยตอนนี้โอ้โหฝาก ทุกคนเมื่อกี้คนที่ขโมยรถ จากขโมยอีกทีหนึ่งขับผ่านผมไปแล้ว ผมเจอตัวแล้วเขาขับไปตรงนู้นผมจะไปล่าไปทุกคนจะไปล่าผมจะมาทวงคืนรถที่ผมขโมยมาวันนี้ผมจะไม่ยอม นี่ นานนี่นะ นานเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วทุกคนเจอตัวแล้ว จอดแอคเลย มัน โอเคเราได้รถกลับคืนมาแล้วเมื่อกี้ขโมยที่เป็นขโมยของเราก็คือท่านนั้นเอง เรามาขโมย M1000 แล้วก็โดนขโมยต่อนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปวนรอบมอให้ทุกคนดูฟรีสักรอบนึงแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่า บ่า The start โอ้ ลั่นจริงๆ ไป ดูดิว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า วู้ฮู้ feel มันดีนะเว้ย โอเคทุกคนเรามา test ระบบหน่อย ก็ feel มันดีนะเว้ย M1000 อ่ะ แต่ว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่ารถของเฟรมย่านั้นไม่ใช่ M มันแท้มันเป็นแปลง fairing 100% ก็ร้อยปะก็น่าจะ100แหละเพราะว่าเห็นว่าซอฟต์แวร์ข้างในตัวรถอ่ะ มันก็กลายเป็น M Package นั่นดิใช่ไหมเออ MM สักอย่าง ไหนทุกคนเป็นไงชอบปะ ถ้าผมซื้อ S1000 หรือ M1000 อะไรมาขับอย่างนี้ทุกคนคิดว่าจะเข้าผมปะ ไม่รู้ดิจะรู้สึกไง อาจจะเข้าก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าหรือเปล่า แต่ขับบ่อยนะ S1000 คันนี้ผมอ่ะ โอ้โห feel ดี feel เหมือนเรามาถ่ายรายการดีหรือไม่เลย <laughs> เราโดนขโมยไงขาอันนี้เราไม่ได้นี้ รอบมอสักรอบหนึ่ง มัน smooth นะเว้ย แบบ ดูนะความแล้วมันหนักอ่ะ แล้วผมรู้สึกแบบมันเวลาองศาการเข้าโค้งอะไรมันดีมากรถมันดีมากเลย สิ่งที่ดีก็คือไม่ต้องกำคัด <laughs> เป็นรถแบบรถขี้เกียจเลยอ่ะพวกตัวพันเนี่ยแม่งขึ้นลงขึ้นลงแล้ว smooth มากผมชอบว่ามัน smooth ทุกอย่างตั้งแต่คันเร่งยันแบบ shifter ยันอะไรต่างๆนานา ดีว่ะ นี่แล้วก็วนรอบมอยทุกคนได้เบิ่งหน่อยแต่ว่าเนี่ยทุกคนดูท่านั่งดิเราสามารถแบบ แล้วแต่สไตล์คนนั่งมันก็จะนั่งติดถังอย่างนี้บางคนก็จะแบบเลื่อนออกมาหน่อยเห็นไหมมันก็จะได้ท่าที่แบบดูหมอบกว่าเท่กว่า แต่ที่บอกมันก็แล้วแต่คนเว้ย แต่วันนี้เราขโมยมันผ่านมาก็ได้แค่นี้แหละ แล้วเราก็ต้องส่งคืนเจ้าของรถแล้ว ต้นก็น่าจะรู้อยู่นะว่าเป็นรถใครอ่ะต้นคลิปก็บอกรถใคร อย่ามาถามนะเว้ยว่ารถใครอีกอ่ะบอกไปแล้ว แต่ shifter มันนุ่มว่ะ โอ้ shifter นุ่มมาก โอ้โห เสียงมันแล้วอ่ะอยากได้อ่ะอยากมีสักคันอ่ะ แต่ถ้ามีโอกาสจริงผมก็อยากได้สี่สูบแบบสี่สูบจริงนะเว้ย เอาเดี๋ยวน้องชายเจอน้องชาย ขออนุญาตแซงครับ แต่เสียงมันเรานะ เห็นไหมเสียงเรามาก โอ้โห ผมอยากขโมยอย่างนี้บ่อยๆมากชอบ EP อย่างนี้มากเลย EP ขโมยรถเนี่ย ผมจะสร้าง EP ใหม่แล้วแบบขโมยรถ1 วันอะไรเงี้ยแม่งขโมยบ่อยๆเลยโคตรชอบเลย EP เนี้ย <laughs> มันจะมีใครไม่ชอบบ้างวะ แต่ว่าเราขโมยรถเขามาขับแต่เราก็ต้องขับแบบ safe safe ไงถึงเวลาเราไม่ได้ว่าแบบห้าวแม่งขับรถชาวบ้านแบบห้าวเกินอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่ถามว่าเคยมีไหมก็เคยมีแต่นั้นเจ้าของอนุญาตไง แต่ถ้าแบบเจ้าของเขารักรถห่วงรถอย่างเงี้ยเราก็ควรขับดีๆ EP ขโมยรถคงได้จบเพียงแค่นี้ทุกคน โอ้เศร้าจัง เดี๋ยววนกลับไปที่เดิมแล้วไปปิดคลิปตรงนู้นดีกว่า โอ้ อาหาร โจร โอเค คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็เอาจริงนะ ผมชอบรายการนี้มากเลยขโมยรถ1วันเนี่ย น่าจะเป็นรายการใหม่ของช่องกันแล้ว ก็นี่คันแรกของรายการก็คือ M1000 เอาจริงมันก็ไม่เชิงว่าเป็นรายการแรกนะ เพราะว่าผมก็เคยขโมยของรถพี่ไปรถพี่ซ่ามาละ อันนี้ก็รถของเฟรมย่าอีกทีนึงอ่ะแปะให้เผื่อไม่รู้ว่าใครใคร โอเค ก็ คงต้องไปแล้วนะครับทุกคนหมดเวลาของเราแล้วที่ได้ขโมยรถคันนี้มา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไว้ผมมีโอกาสได้ขโมยรถใครมาอีก ผมจะขโมยมาออกรายการนี้อีก เจอกันครับทุกคน
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ